Two Point Museum ตอนนี้มีซับไทยแถมลง Nintendo Switch 2 แล้วนะครับ ผลงานเกมสร้างพิพิธภัณฑ์ในฝัน Two Point Museum เตรียมวางจำหน่ายบน Nintendo eShop ไทยแล้วเร็วๆนี้ และสุดยอดข่าวดีสำหรับแฟนชาวไทย Two Point Museum บน Switch 2 มาพร้อมซับไทยเต็มรูปแบบอ่านเข้าใจทุกมุก ทุกภารกิจฮาๆได้หมดไม่มีหลุดพลาดไม่ขำอีกต่อไป ให้คุณพกไปบริหารที่ไหนก็ได้ จะเล่นบนโซฟา บนรถไฟฟ้า หรือหยิบมาเล่นก่อนนอน ก็จัดงานนิทรรศการสุดฮาได้ทุกที่ทุกเวลา ในเกมนี้คุณจะได้เป็นผู้จัดการพิพิธภัณฑ์ที่ต้องสร้างนิทรรศการสุดแปลกตั้งแต่โครงกระดูกไดโนเสาร์ยักษ์พิพิธภัณฑ์ใต้น้ำสุดอลังการไปจนถึงพิพิธภัณฑ์ผีสิงที่ทั้งหลอนและทั้งขำในเวลาเดียวกัน บริหารทุกอย่างได้แบบอิสระดูแลแขก จัดไฟ จัดของโชว์ หรือจะส่งทีมสำรวจออกไปล่าของหายากจากทั่วโลกก็ยังได้ ระบบควบคุมก็ได้รับการปรับให้เหมาะกับเครื่อง Switch 2 เต็มที่ทั้งทัชสกรีนและ Joy-Con ทำให้การวางของตกแต่งหรือจัดนิทรรศการทำได้ง่ายและสนุกกว่าที่เคย จะเล่นแบบชิลๆในโหมด Sandbox หรือท้าทายใน Career Mode ก็เลือกได้ตามสไตล์ของผู้เล่น แถมตัวเกมยังอัดแน่นไปด้วยคอนเทนต์ใหม่ๆจาก DLC และอัปเดตล่าสุดของปี 2025 ทั้งธีมแฟนตาซีผจญภัยใต้ทะเล ไปจนถึง collabo กับเกมดัง ทั้งหมดนี้มัดรวมไว้ด้วยกันแล้วกับ Two Point Museum บน Nintendo Switch 2 พร้อมซับไทยอย่างเป็นทางการเล่นได้ทุกที่สนุกได้ทุกเวลา อดใจรอกันอีกนิด Two Point Museum ฉบับภาษาไทย บุก Nintendo Switch 2 แน่นอนผ่าน eShop แบบเป็นทางการของประเทศไทยเร็วๆนี้